เปิดคลิปเปิดภาพมาทักทายกันช่วงนี้ มาพ้อกันกับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเล่นนำหมู่จักหน่อยกันครับพี่น้องผม พอดีช่วงเช้าไปทำบุญ ร่วมทำบุญอยู่ที่โรงเรียนครับพี่น้องผม เสร็จจากการทำบุญน่ะ ออกเดินทางต่อครับพี่น้อง บัดนี้ไปเล่นนำหมู่จักคราวก่อน ออกไปนา ไปส่องเบิ่งนา อยู่นาเพื่อนจักหน่อยก่อนครับพี่น้องผม ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศ เบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆ อีกคือเก่าคือเดิม เปิดคลิปเปิดภาพมาช่วงนี้ มาพ้อกันอยู่ในรถอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มาทักทายกันกับบรรยากาศการเดินทาง ออกไปนา ไปเล่นนำหมู่จักคราวก่อน ว่าสิออกไปเบิ่งนาที่ว่าหมู่สิเฮ็ดอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง หมู่เพิ่นว่า เพื่อนเพิ่นว่าเพิ่นเกตไว้แล้ว จักเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ผมสิออกไปส่องเบิ่งจักหน่อยก่อน ช่วงเดินทางก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง ทางไปนา ไปนาเพื่อนพุ้นล่ะ จุดที่เคยพาพี่น้องไปเบิ่งพุ้นล่ะ ตรงที่มีบ้านกลางน้ำแล้วครับพี่น้องผม ไป ไป เดินทางชมบรรยากาศไปนำกันครับผม โอ้ แถวนี้เพิ่นออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ออกมาเป็นหมู่บ้านเกษตร เนี่ย ข้างๆ ทางปลูกสิ่งปลูกของ สมมุติอยู่ในบ้านเพิ่นเงียบแล้วแหม ปลูกของอยู่ของกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ควรปลูกกินธรรมดาแล้วนี่ปลูกขายพร้อมหมดละ เป็นหมู่บ้านมาเบิดแล้วครับพี่น้อง ไฟฟ้าออกมาถึงเบิดแล้ว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นหมู่บ้านเกษตร นี่ จากเถียงนากลายเป็นบ้านครับพี่น้อง มาตั้งหลักปักฐานอยู่ทุ่งนา ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยว แถวนี้บ่ปล่อยให้ว่างเปล่าเลยครับพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว บัดปลูกหญ้า ปลูกแนวอยู่แนวกิน ป๊าด เต็มไปเบิดพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นออกมาอยู่ เป็นบ้านอย่างแน่นหนาถาวรนี่ครับพี่น้อง เป็นตาอยู่คัก ออกมาแบบนี้ ป๊าดโธ่ พ่ออุบลมักอยู่แบบนี้ล่ะ เนี่ยปลูกผักปลูกหยัง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ผักหรือหญ้านี่ ผักหญ้าก็กีดก็มี ผักก็มี ข้าวโพด โอ้ พี่น้องเอ้ย สิออกไปส่องเบิ่งนาจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าอันเพื่อนเพิ่นว่าสิเฮ็ดนาอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องผม พอดีอันมีเพื่อนอยู่สองคนครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งเพิ่นก็นาหลาย นาหลายที่หลายหม่อง เพิ่นเฮ็ดบ่ทั่วถึง เพิ่นเลยสิแบ่งให้เฮ็ดอีกแปลงหนึ่ง เลยสิออกไปส่องเบิ่งก่อน พอดีมื้อนั้นถามเพื่อน มื้อไปอันตักบาตรอยู่บ้านเพื่อนนั่น เพิ่นว่าเพิ่นจะเกตนา กั้นคูนา เลยสิออกไปเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน แปลงใหม่นะครับ เป็นนาเพื่อนดอก เพิ่นว่าสิเฮ็ดจักแม่นจักไร่ ผมสิไปเบิ่งนำ เป็นตาเฮ็ดบ่ สิพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยก่อน ตรงที่พ่ออุบลมาเอาฝุ่นแต่กี้ล่ะครับพี่น้อง ที่มาเอามูลขี้งัวแต่กี้ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ผมว่าเป็นจั่งใด นี่ล่ะ สิถึงแล้วครับพี่น้อง สิถึงแล้ว จะถึงแล้ว เบิ่งก่อน มันจั่งใด อ๋อ บ่ทันแล้วตัวนี้ ไถบ่เข้าบ่ มันคือบ่นั่น เฮ็ดจั่งใดนี่ ไป พี่น้องเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ มีทางเข้าได้บ่ล่ะนี่ มีทางเข้าอยู่ เข้าได้บ่ เข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อน ไถบ่ได้บ่นี่ เนี่ย มีไฟเข้าพร้อมเนี่ยพี่น้อง มีทางเข้าอย่างดีเลย เป็นนาเพื่อนล่ะ เพิ่นว่าสิเฮ็ด มันสิคือบ่พี่น้อง ส่องจักหน่อยก่อน พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำมื้อนี้ ออกมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้าง มันเฮ็ดงานบ่ได้พี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อน พู้นน่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายพร้อมพี่น้องเอ้ย มีเถียงนา มีไฟพร้อม เอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจอดรถก่อน พาพี่น้องเบิ่งจักหน่อย ได้จอดรถก่อนครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ไป พี่น้องลงไปเบิ่งนำกันบัดนี้ โอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนากันนะ เบิ่งพื้นที่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตรงเนี้ย พู้นน่ะ แถวนี้เพิ่นถมไว้เบิดอะ จอดรถได้บ่เป็นน้อยๆ คันเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ย เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นไถบ่ได้บ่นี่ มื้อนั้นเว้ากันเพิ่นคือว่าสิไถ ไถได้น้อยๆ เซาซ้ำไถบ่เข้าบ่นี่ สงสัยไถบ่เข้าครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย นี่ล่ะ พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องผม เป็นนาสองงาน งานใหญ่ๆ เลยงานนี้ นี่งานหนึ่ง เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดครับพี่น้อง เพื่อนเพิ่นก็ได้ นาหลายแปลง นาหลายท่งหลาย เฮ็ดบ่ไหว เนี่ย ท่งนาก็อย่างดีเลยครับพี่น้อง เถียงนาเบิ่งเนี่ย มีไฟเข้าอย่างดี โอ้ พักผ่อนนอนสบายครับพี่น้องอยู่นี่ พุ้นนะ นาปีที่ผ่านมา โอ้ย มาสังสรรค์กันอยู่นี่นะครับพี่น้อง หน้าแล้ง มากินปูกินปลา มากินข้าวปลาก็มานี่แหละครับพี่น้องผม นี่งานหนึ่ง เพิ่นว่านา 7 ไร่มันแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นว่านา 7 ไร่พุ้นเด้ นามันจักงานนี่ นี่งานหนึ่ง สงสัยไถบ่เข้าครับพี่น้องผม เพิ่นว่านา 7 ไร่ มันแม่นบ่ 7 ไร่คือสิน้อยแท้ นี่แหละ งานนี้มาจากงานนี้ มางานนี้ครับพี่น้อง นี่ทางรถลงมา สะดวกสบายครับพี่น้องผม ทางรถลงมาสะดวกสบาย นี่ฮอยเพิ่นมาไถ ไถบ่เข้าหรือจั่งใดนี่ พุ้นนะ สงสัยสิไถบ่เข้าครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ้นบาดนี้ ทางพุ้นก็เป็นสระเด้ครับพี่น้อง สระมีบ่อปลา มีอันนี้หลายหม่องเลยครับพี่น้องผม พาไปเบิ่งทางพุ้น เบิ่งบรรยากาศนำกันครับบัดนี้ ไปพี่น้องมาเบิ่งทางพี้บาดนี้ คือว่าสิคั่นคูกลาง เห็นเพื่อนเว้าวันนั้นว่าสิคั่นคูกลาง ว่าน้ำมันบ่ทั่วถึง น้ำมันสิบ่อยู่ทางพี้ ว่าสิคั่นคูตรงกลางครับพี่น้อง เฮ็ดสองงาน เพิ่นคือบ่เฮ็ดบุนี่ เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อน ไปเบิ่งพื้นที่กันครับพี่น้อง ยังสิไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่งพุ้นละ เพิ่นอยู่ตรงนาเพื่อนพุ้นละ ตรงที่มีบ้านกลางน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นก่อน พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ทางพี้ก็จะเป็นสระเด้ครับพี่น้อง สระเพิ่นเลี้ยงปลา ไปพี่น้องมาเบิ่งทางพี้ สระมีน้ำบ่ โอ้ ไปพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นจกใหม่บ่นี่ โอ้ บ่ได้มาปีนี้ ปีนี้บ่ทันได้มาจักเทื่ออยู่นี่ ป๊าด น้ำยังหลายตัวนี่ ทุกปีก็มาเอาปลาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง มาลงปลาอยู่นี่ล่ะ ปีนี้มีปลาบ่บุนี่ ป๊าดโธ่ เนี่ย บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปทางพุ้นก็เป็นนา ลงมานี่ก็เป็นสระนะครับ สระน้ำ มีหลายบ่อเด้ สามบ่อครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ้นนำ โอ้ย เบิ่งเนี่ย เจ้าของเพิ่นบ่มาดูแลจักเทื่อครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ก็บ่มาดูแล ปล่อยให้รกร้างเบิดพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปล่อยให้รกร้างเบิด เบิ่งติล่ะพี่น้อง คนมีที่หลาย เบิ่งบ่ทั่วถึง ปีนี้เพิ่นว่าสิให้พ่ออุบลมาเฮ็ด ก็เลยสิมาเบิ่งพื้นที่ครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เข้ามาทางป่าหนองดง ป๊าด ดอกอันนี้ ต้นสาบเสือบ่ เนี่ย เบิ่งเนี่ย มันออกดอกงามบ่พี่น้อง ดอกสาบเสือ นี่มาทางพี้ก็เป็นบ่อปลา แต่กี้เลี้ยงปลาบึกไว้ มาเอาปลาบึกอยู่นี่แต่กี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ย นี่บ่อนี่เลิกเด้นี่ ยังบ่บู เจ้าของบ่อยู่จักเทื่อ บ่ได้มาดูแล บ่มีคนมา โอ้ย พุ้นน่ะ ว่อนตามๆ อยู่พุ้น อ๋อ นี่แหล้ว หน้าเดือน 4 เดือน 5 ครับพี่น้อง พากันมากินข้าวป่าก็มานี่แหล้ว ทางพุ้นก็มีกอไผ่ปลูกล้อมรอบครับพี่น้อง ผมมาทางพี้อีกบ่อหนึ่ง โอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นไม้สิ่งของมาปลูกไว้ เจ้าของเพิ่นปล่อยถิ่มเบิดพี่น้อง ธุรกิจเพิ่นหลายอย่างหลายแนว ก็เลยบ่มีเวลามาเบิ่งซั้นแหล้ว ปล่อยถิ่มไปเลย ให้เพื่อนคนหนึ่งเบิ่งให้ <laughs> มีเพื่อนกันอยู่สามคนครับพี่น้อง คนหนึ่งก็มาเฝ้าอยู่นา แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งนาเพิ่นแหน่ มาพี้แหน่ เบิ่งแหน่ เอากองโฟมมาถิ่มใส่ไว้ โอ้ย กลายเป็นบ่อถิ่มขยะเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย คักบ่ นาเพื่อนก็ได้ โอ้ย จะเป็นคัก ที่นะ นี่บ่อหนึ่งเด้นี่ ทุกปีก็มาลงปลาเอาปลาอยู่นี่แหละ ปีนี้มีบ่บุนี่ เอาหยังมาถิ่มลงแหน่นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ คนมีที่หลายหม่องหลายบ่อน ปล่อยถิ่มปล่อยขว้างเนาะ ผู้บ่มีก็บ่มีคือว่าล่ะ อ่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา มาเบิ่งพื้นที่ว่าสิเฮ็ดนาครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ล่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่รับชมคลิปให้ สำหรับมื้อนี้ก็พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่คู่สู่คนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องสู่คู่สู่คนไปแล้วครับผม สวัสดีครับ